เอาละค่ะวันนี้นะคะพบกับตุ๊ดเข้าครัวอีกแล้วคุณผู้ชมวันนี้เป็นสู่สาครในฉบับพี่เป้าสายันรักน้อยๆแต่ขอให้รักนานๆนะจ๊ะคุณผู้ชมจ๋าวันนี้เราอยู่กับที่โซนปลาทะเลน้ำจืดยิ่งเจริญไปร่ำเรียนกับพระเจ้าตามาให้ไปเสกปลาไปยืนเสกอยู่ริมคลองนานมากปลาไม่มีเลยคุณผู้ชมไปยืนเสกตั้งนานนี่เดินขึ้นมาโซนปลาทะเลมีทุกปลาเลยคุณผู้ชมไม่ต้องไปยืนเสกวันนี้พบกับปลา4รสนะวัตถุดิบหลักของเราเลยมีปลาแน่นอนละหนึ่งนะสี่รสนี่มาจากไหนรถเก่ง BMW อะครับผมวิ่งจิ๋วหนูชอบชอบสร้อยแหวนนาฬิกาข้อมือโทรศัพท์มือถือหนูชอบชอบไม่ใช่รสนั้นเป็นรสชาตินะรสชาติมาจากเปรี้ยวเค็มเผ็ดหวานถึงเวลาละเดี๋ยวจะเสกปลามาก่อนเพราะเจ้าคุณตาให้คาถามาเสกปลา มาแล้วคุณผู้ชมนี่วัตถุดิบหลักของเราคือปลาทับทิมอันต่อไปก็คือน้ำปลาคุณผู้ชม ไล่คาถาผิดเรียกน้ำปลาได้ของกระสากมาอ่ะไหนๆก็มาแล้วเอาเลยละกัน อ่ะปิดโลโก้หน่อยสปอนเซอร์ไม่ได้เข้า
รากผักชี มะนาว เกลือ น้ำปลา ส้มสายชู ผงปรุงรส น้ำตาลทราย ทุกอย่างครบแล้วนะ เรียกบ่อยเหลือเกิน
คุณผู้ชม เห็นไหมมาสร้างสีสันให้กับพ่อค้าแม่ค้าตรงนี้ดูเราเปิดรายการดูเราขำสนุกไปด้วยใช่ไหมแม่ <laughs> ปลาของเราล้างสะอาดมาแล้วนะคะใครที่ผ่านไปผ่านมาและอยากได้ปลาทางร้านมีบริการแล่ให้ฟรีด้วยนะใส่เกลือลงไปนะคุณผู้ชม ใส่เกลือเพื่อดับคาวปลา คลุกเคล้าเพิ่มความนัวความเค็มให้กับเนื้อปลาปลาจะได้มีรสชาติ นะคลุกเคล้าเสร็จแล้วคุณผู้ชมขั้นตอนต่อไปแป้งอเนกประสงค์นะหรือแป้งทอดกรอบอะไรก็ได้หมักปลาทิ้งไว้ก่อนนะขั้นตอนต่อไปตั้งน้ำมันเลยคุณผู้ชมตั้งน้ำมันไว้เลย ตั้งไว้รอน้ำมันเดือดไม่ใช่ตั้งอย่างนี้ เทน้ำมันลงในกระทะ เราก็ตั้งน้ำมันเสร็จเรียบร้อยแล้ว แป้งเอาไปคลุกเคล้ากับเนื้อปลา คลุกอย่างนี้นะคุณผู้ชม ไปคลุกกับเนื้อปลา เวลาทอดปลาจะไม่ติดกระทะนี่ เรามาตำพริกกระเทียมรอเลยคุณผู้ชมพริกกระเทียมพริกไทยรากผักชีอันนี้กระเทียมใส่กระเทียมลงไป สัก5 กลีบ6 กลีบใส่ไปเลย ต่อไปก็เป็นพริกชี้ฟ้า ก่อนโขลกเราก็หั่นไปก่อนให้มันเล็กๆ แต่ตามก่อนนะ เอาละคุณผู้ชมคะตอนนี้น้ำมันก็เดือดแล้วนะเดี๋ยวเราจะนำปลา ที่เราคลุกแป้งเอาไว้น่ะคุณผู้ชม นำลงไปทอดเลย ค่อยๆเอาลงไปทอดนะคุณผู้ชม เอาละค่ะนี่จ้า และแล้วเราก็ทอดปลาเหลืองกรอบแล้วนะจ๊ะ นี่เห็นไหมปลาทับทิมของเราและขั้นตอนต่อไปคุณผู้ชม ทำน้ำราด น้ำราดของเรามี3 รสนะ เติมน้ำลงไปหน่อยหนึ่งในนี้มีพริกแล้ว ในนี้มีพริกแล้ว เราทำน้ำราด น้ำตาลทราย ใส่น้ำตาลทรายไป2 ช้อน 2 ช้อนโต๊ะนะคุณผู้ชม แค่นี้พอ แล้วเราก็ เคี่ยว ใส่น้ำปลานะ ใส่น้ำปลาอะไรก็ได้คุณผู้ชมใส่ไป แล้วก็นี่ ผงปรุงรสปลาอิโนโมโตะ ผลิตวัตถุดิบจากธรรมชาติใส่ผงนัวลงไปหน่อยนึง แล้วเราก็เคี่ยวไป เติมส้มสายชูใส่ไปแค่นี้พอคุณผู้ชมเอาแบบ พอเปรี้ยวหอมๆ พอเริ่มเดือดเริ่มงวดแล้ว ปิดไฟ เราต้องปิดไฟนะเพราะว่าเราจะใส่น้ำมะนาว ใส่น้ำมะนาวที่หลังสุดเลยเพราะว่าถ้าเกิดใส่ไปก่อนเนี่ย น้ำมะนาวจะทำให้ขม เดี๋ยวมันจะขม อร่อย สุดท้ายท้ายสุดแล้วนะคุณผู้ชมนี่ เราก็มาราดที่ตัวปลาไปเลย เสร็จแล้ว ซอยพริกชี้ฟ้าหน่อย เสร็จแล้วคุณผู้ชม น่าทานไหม นี่จ้า ปลาทับทิมสี่รส สี่รสมาดิ คุณผู้ชม นะสำหรับวันนี้ตุ๊ดเข้าครัว EP ที่ 6 แล้ว นี่ปลาทับทิมสี่รสนะทำตั้งแต่ ร้านข้างๆหัวเราะยังอยู่ตอนนี้ได้ขายของหมดแล้วคุณผู้ชมอย่าลืมนะคะโซนปลาน้ำจืดนะมีทั้งปลานิลปลาดุกปลาทับทิมปลาช่อนปลาสวายและที่สำคัญยังมีปลาปล่อยอีกนะคุณผู้ชมนะอย่าลืมนะคะตั้งแต่ตี 2ถึง6 โมงเย็นโซนปลาของเราจะอยู่กับท่านผู้ชมตลอดเวลานะตั้งแต่ตี 2ถึง6 โมงเย็นก็อย่าลืมนะคะสดครบจบในที่เดียวไม่ว่าจะเป็นเครื่องปรุงวัตถุดิบนะแล้วก็แป้งน้ำมันน้ำปลามีครบหมดจบในที่เดียวนะ เอาล่ะ เดี๋ยววันนี้สู่สาครจะต้องไปตามหาไม้เท้าก่อน ไม้เท้าเจ้าคุณตาหายคุณตาสอนบทกลมาหนึ่งกลว่าสุดลึกล้ำเหลือกำหนด นะถึงเถาวัลย์พันเกี่ยวที่เลี้ยวรถไม่เหมือนหนึ่งในใจคนคดอะไรสักอย่างหนึ่งนะลืมไปแล้วนะ เอาละสำหรับ EP นี้ไปก่อนนะคะโอ้เพียง วาย อะไร ติดกระถาอีกแล้วคุณผู้ชมรอกับตัน ไปละ ไม่โผล่แล้ว